ข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิต เก็บไว้เตือนตัวเราเอง มีอะไรบ้าง ลองไปฟังกันดูค่ะ หนึ่ง ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมตัว เสียอะไรก็เสียได้ แต่อย่าเสียคน ผิดอะไรก็ผิดได้ แต่อย่าผิดศีลธรรม สอง ศัตรูในวันนี้ อาจเป็นมิตรกันในวันข้างหน้า อย่าทำอะไรที่รุนแรงเกินไป สาม จงใช้เงินด้วยความสนุก และต้องรู้จักเก็บเงินอย่างสนุกด้วยเช่นกัน รวมถึงต้องสนุกกับการหาเงินด้วยเหมือนกัน อย่าทุกข์กับมัน สี่ ไม่มีใครทำอะไรถูกใจใครไปหมดเสียทุกอย่าง บางทีเราเองยังทำไม่ถูกใจตัวเองเลย และจะไปโกรธคนอื่นให้มันได้อะไร ห้า หากต้องการจะให้ใครรัก ก็ต้องทำตัวให้น่ารัก ถึงจะเป็นที่รักของผู้อื่น หก อย่าเห็นแก่เงินจนเกินไป เพราะมันอาจจะไม่น่าคบ หากเห็นแก่งานจะคบง่าย เห็นแก่ผู้อื่น ชีวิตก็จะสุขสบาย เจ็ด หากมีปัญหาเข้ามา จงเรียนรู้และแก้ไขให้ถูกจุด ถึงจะพ้นจากความทุกข์ได้ แปด บาปบุญทั้งหลายนั้น ล้วนส่งผลกระทบมาในไม่ช้าก็เร็วอยู่ดี สิ่งที่กระทบมาในชีวิต ล้วนเกิดมาจากการกระทำของตัวเราเองทั้งนั้น เก้า หากกล้าถูกที่จะกลายเป็นคนฉลาด แต่ถ้ากล้าบ้าบิ่นไม่คิดหน้าคิดหลังจะเป็นเพียงคนโง่ คิดแค่นี้ก็จะได้ไม่โกรธใคร สิบ ธรรมชาติไม่เคยให้อภัยใคร ทำอย่างไรกับมัน ต้องได้รับผลอย่างนั้นกลับมาเสมอ แต่ธรรมชาติก็ยังให้โอกาสทุกคน แต่ว่าคนเรานั้นไม่ค่อยจะยอมรับมัน ปรัชญา ยี่สิบ ข้อของแจ็คหม่า หนึ่ง ไม่ต้องตั้งใจเรียนมากจนเกินไป ให้เลือกตั้งใจเฉพาะวิชาที่ชอบ วิชาที่เลือก แต่ว่าไม่ควรละทิ้งวิชาสำคัญสำคัญอย่างภาษาจีน ภาษาอังกฤษ จงใส่ใจมากๆ แต่วิชาอื่นๆ ก็เอาแค่ทำออกมาดีๆ งานผ่านเรียนจบออกมาได้ก็พอแล้ว เพราะในชีวิตจริงก็วัดกันที่ผลงานไม่ใช่ผลการเรียน สอง กิจกรรมในมหาวิทยาลัยนั้น เลือกทำเฉพาะกิจกรรมสำคัญสำคัญก็พอ ไม่ต้องไปเคร่งมันทุกอย่าง สาม การเลือกงานที่ชอบนั้นใช่เลย แต่ว่าอาชีพนั้นจะต้องเลี้ยงดูตัวเราได้ด้วย ถ้าไม่ใช่ก็อย่าหลอกตัวเองต่อไปเลย การเปลี่ยนงานไม่มีใครมาว่าหรอก เอาชีวิตความอยู่รอดเป็นสำคัญดีกว่า สี่ ในวัยทำงานใครเก็บเงินก่อน รวยก่อน รวยเร็วกว่า สิ่งสำคัญคือไม่มีหนี้คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วนั่นเอง ห้า จงหาเป้าหมายในชีวิตตัวเองให้เจอ เพราะมันจะเป็นเครื่องนำทางของคุณ หก ควรซื้อบ้านก่อนซื้อรถ เนื่องจากบ้านมูลค่ามีแต่จะเพิ่มมากขึ้น รถมูลค่ามีแต่จะลดลง เจ็ด ดอกเบี้ยบ้านนั้นโหดมาก รีบใช้ให้หมดเร็วที่สุด ก่อนจะผ่อนต่อไม่ไหว แปด เก็บเงินเป็นเพียงบันไดขั้นแรกเท่านั้น จะต้องรู้จักลงทุนด้วย แต่อย่าลืมปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินไว้ด้วยก็ดี เก้า อย่าเป็นศัตรูกับใครก็ตามบนโลกใบนี้ เพราะไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหน แล้วจะกลับมาทำร้ายคุณได้ทุกเมื่อ สิบ จงมีคอนเน็กชันกับคนอื่นด้วย ต่อให้เก่งแค่ไหน ก็สู้การมีเพื่อนเยอะไม่ได้ สิบเอ็ด ควรทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง อย่าหารายได้เพียงทางเดียว มันไม่เคยมีอะไรมั่นคงบนโลกใบนี้ สิบสอง สุขภาพนั้นสำคัญอันดับหนึ่ง จงถนอมร่างกายตัวเองให้มากๆ สิบสาม หาเวลาว่างให้ตัวเองบ้าง งานไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต อยู่เฉยๆบ้างก็ได้ สิบสี่ ความสำเร็จมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทดแทนความล้มเหลวของครอบครัวได้ สิบห้า การเลือกคู่ชีวิตนั้น จงคิดให้ดีๆ อย่าดูแค่ข้อดี อย่าดูแค่ฐานะ อย่าหาแต่ข้อเสีย สิบหก การมีแฟน สามี ภรรยา ยังเลิกกันได้ แต่ความเป็นพ่อ แม่ ลูก พี่น้อง มันเลิกกันไม่ได้ ควรดูแลดีๆ สิบเจ็ด จงออกเดินทางท่องเที่ยวเมื่อยังหนุ่มยังสาว พอมีครอบครัวแล้ว การเดินทางจะยุ่งยากกว่าเดิม สิบแปด พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวให้เร็วที่สุด เมื่อตอนยังมีกำลัง การฝ่าอุปสรรคในช่วงอายุมากๆ ไม่ใช่เรื่องสนุกเลย สิบเก้า หากมีโอกาสลอยเข้ามา จงคว้าไว้ ไม่ใช่ปฏิเสธมัน แม้จะล้มเหลว แต่นั่นคือประสบการณ์ชีวิตที่คุณได้ ยี่สิบ อย่าคิดว่าตัวเองทำอะไรได้แค่อย่างเดียว เพราะความสามารถของคนเรานั้นมีมากกว่าหนึ่งเสมอ ลองค้นหาดู ขอบคุณบทความดีๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ